อะไรเลย
ฟี่อะไรเซลฟี่นะ
เซลฟี่เลย
อ่ะแกให้แล้วนะครับ
จะซื้อ เดี๋ยวขอโทษนะคะ จะแกง แกง แกงหน่อไม้ มีหน่อไม้อยู่หน่อยหนึ่ง ใส่เห็ด อัน อันนี้เอาอย่างละหน่อยพอ อย่าไปแกงหน่อไม้
ได้สิจ้าเดี๋ยวจัดการให้จ้าพอแล้วบอกนะ
พอแล้ว พริก อ่ะกลาง เอาพริกที่เผ็ดๆสักนิดนึงอ่ะ อันนี้ก็สิบสิบบาทใช่ไหม
ได้จ้ะ ครึ่งขีดสิบบาทจ้ะ
โอเคอ่ะ เม็ดใหญ่ไม่เอามากเลย เผ็ด เอาอะไรดีอ่ะ อ่า แมงลัก แมงลัก
แบ่งเอาเลย เห็ดก็มีนะเธอ
เห็ดนั่นไง
เธอไม่มาหลายวันแล้วนี่
เฮ้ย อืม
เฮ้ยยี่ยี่ห้าใช่ไหมแม่แตงยี่ห้าสามสิบ สามสิบ
อะไรเลือกมาเลยเลือกมาเลยเดี๋ยวคิดให้
จะซื้อ
ไม่ต้องถามเราก็ให้พอกินเลย
พอกิน อุ้ยเรามีเห็ดไอ้นุ่นด้วยอ่ะ
มะเขือนี้โลเท่าไหร่อ่ะ ขีดละสิบลูก
สี่ สี่สิบ
อุ้ยอันนี้เห็ดอันนี้ก็น่าแกงอ่ะ เห็ดอันนี้แกงใส่หน่อไม้อร่อยกว่านะเนี่ย อุ้ยมันจะแก่หรือเปล่าวะเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยขาแก่ขามันเหนียว
เห็ดแข็ง
อ่าขามันเหนียว ใช่
อะไร อะไรได้แกงปลามั่งห้าสิบบาท
นะ
เท่าไหร่จ๊ะ
สี่สิบบาท
เอาอันนั้นน่ะแมงลักคือนั่นน่ะห้าบาท
สี่สิบห้าบาท สี่สิบห้าต่อห้าสิบห้า เอามาสิบบาทพอจ้ะ
แกงอะไรแกงอะไรสรุป
แกงแกงหน่อไม้
อ๋อ
จ้ะ จ้ะ อ๋อครบแล้วพอแค่นั้นแหละ ไม่ได้มานานเลย มันยุ่งงานยุ่ง ขับวินด้วยแล้วก็เป็นอสมด้วยมันก็เลยยุ่งไงช่วงนี้งานชุก
ซื้อปลา
โอ้อ่ะ
มีการตัดพอพี่ทำไมไม่โทรหาผมล่ะเมื่อคืนเนี้ยแม่มึง
แต่เขาเล่นกันสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองนะรอบเนี้ย แสดงว่าไปหมดแล้ว อืม ไม่พี่เอาไปแล้ว
เสียงดังดีจัง ใครเรียก
เดินตลาดเช้านะคะ ตอนเช้าเช้า ทุกคนเมื่อก่อนในสมัยก่อนนะเขาเดินซื้อของกันนะของนะหิ้วเต็มไม้เต็มมือ เดี๋ยวนี้หิ้วกันนิดเดียว
จ้าอยู่กันได้อีก
<laughs> ว่าไงเธอ
ไปเดินตลาดไลฟ์สดอะไรอีกอะ
ไม่ไม่ได้ไลฟ์สด
เห็นถือโทรศัพท์อย่างนั้น ชีวิตดีดี
ทำคลิปทำคลิป
ทำคลิป
อืม
ขายขนม
เออขนม
ไปซื้อขนมหน่อยค่ะ แม่ค้าใจจะขาดอยู่แล้ว
อันเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาททั้งถาดละค่ะพี่เหมาน้องหน่อยดี เอาเองอร่อยอร่อย
ไม่เอาฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ซื้อไปฝากหลานนะ
ก็นี่ไงหลานเนี่ยแหละ
สิบบาทสิบบาทค่ะ
อันเดียวเนี่ย เอาอันเดียว
อันเดียวเหรอ
ไม่รู้เขาจะกินหรือเปล่า
โลไส้กรอกกินดีพิซซ่งพิซซ่าเด็กๆอ่ะ
อันนี้อ่ะ
นานๆเจอกันทีซื้อเยอะๆมีสิบบาทไหม
ไม่
ขายก็ไม่ดีหนูจะไม่มีตังค์ลงทุน
ฝรั่งก็อยากเห็นก็อยากกินฝรั่งอย่างนั้นน่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับเอาอีกไหมครับ ขนมสิบบาททุกอย่างนะคะพี่ บาททั้งถาดค่ะ
อันนี้
สามสิบครับเจ๊กิโลครับ
แอปเปิล
กิโลครับ
อ๋อขายเป็นโล อันนี้แอปเปิลหรือสาลี่
เป็นโลครับ ตาลีไอ้ไอ้นั่นคล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆตาลีอะลูกแพรเขาเรียกลูกแพรกินกินคล้ายๆตาลีคล้ายๆกันเห็นลูกแพรไหม
อ๋อ อ๋อ นี่ไงจะแกง แกงเปิด เขาเขาเล่นสองเจ็ดด้วยนะนะงวดเนี้ย
เออหมดไปแล้ว
อืม นั่นแหละเขาเล่นสองเจ็ด
ป้าเรียกอะไรเปล่า
รู้มันจะเอาเลขอะไรไม่รู้
แกงเปิดเดี๋ยวไปซื้อปลาร้าซื้อปลาร้าหน่อยนะคะ ปลาร้าหมดปลาร้าหมด ตลาดตอนเช้า เอาน้ำปลาร้าขวดหนึ่งค่ะ
คุยไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็น introvert แล้ว พรุ่งนี้อยู่คนเดียวเป็น introvert แล้วเพื่อนไม่มาอยู่คนเดียวเป็น introvert แน่นอน หันมาดิไปหาให้มา ซักผ้าเพลินเลยพรุ่งนี้สามกระมังแล้วซักที
ลูกยังไม่กลับเหรอ
มันไม่กลับมาปล่อยมันเถอะเกลียดคุยกับมันเบื่อมัน
อ่ะมันว่าโรงเรียนปิดตั้งแต่วันจันทร์
อันนี้
มันเปิดก็ไอ้ต้นบอกอยู่เปิดมันแบบมันถึงเวลาออก
เอาเผ็ดเผ็ดน้อยให้เด็ก
เผ็ดน้อยเหรอ
เอาราดได้แต่มันนิดเดียวไงอ่าโอเค
คิดว่าต่าง
มันบ้ามันอยากอยู่กับเพื่อนมันเพื่อนพาไปหาผู้ชาย
ตั้งใจจะไปซื้อนั่นนะสาคู
ขอบคุณค่ะ
นายเข้ามาทีมีนะ
ปวดหัวไหม
กลับบ้านละค่ะ แปดโมงแล้วเหรอ?